สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าบทวิเคราะห์การเมือง รอฟังศาลรัฐธรรมนูญ คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนัดประชุมเพื่อพิจารณาว่าจะรับคำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดินไว้ วินิจฉัยหรือไม่ หลังขอให้ศาลพิจารณาตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองหนึ่งสาม กรณีรัฐสภามีมติไม่เห็นชอบกับการเสนอชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและแคนดิเดตของพรรคก้าวไกลเป็นนายกรัฐมนตรีรอบสองว่า ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่ สำหรับผลการวินิจฉัยเบื้องต้นคาดว่าจะออกได้สามแนวทางคือไม่รับคำร้อง รับคำร้องแต่ไม่มีคำสั่งให้ชะลอการโหวตนายกรัฐมนตรีรับคำร้องและมีคำสั่งให้ชะลอการโหวตนายกรัฐมนตรีไว้ก่อน ถ้าหากมีคำสั่งอย่างใดอย่างหนึ่งหรือมีคำสั่งให้ดำเนินการอย่างใดๆออกมารัฐสภาจะต้องดำเนินการตามนั้นเนื่องจากคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญมีผลผูกพันกับทุกองค์กรกรณีดังกล่าวผู้ตรวจการแผ่นดินมีมติเห็นว่าการให้ความเห็นชอบรายชื่อบุคคลเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นเป็นการกระทำตามขั้นตอนของรัฐธรรมนูญกำหนดไว้ ไม่ใช่กรณีการเสนอยติตามระเบียบข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อ สี่สิบเอ็ด เพราะการเสนอรายชื่อบุคคล ได้รับการให้ความเห็นชอบนายกรัฐมนตรีนั้นกำหนดไว้เป็นการเฉพาะตามรัฐธรรมนูญอีกทั้งในข้อบังคับเป็นคนละหมวดกันดังนั้นการดำเนินการของรัฐสภาในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมมีการกระทำขัดรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบแปด มาตรา หนึ่งห้าเก้า และมาตรา หนึ่งเจ็ดสอง ซึ่งหลายฝ่ายมองว่าเป็นการรัฐประหารโดยรัฐสภาออกมติให้ข้อบังคับอยู่เหนือกว่ารัฐธรรมนูญหากปล่อยให้รัฐสภาดำเนินการต่อไปอาจก่อให้เกิดความเสียหายร้ายแรงยากต่อการเยียวยาจึงมีมติขอให้ศาลกำหนดมาตรการชั่วคราวโดยขอให้สั่งชะลอออกไปก่อน นอกจากนี้ยังมีปฏิกิริยาจากคณาจารย์ด้านนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยต่างๆก็ร่วมกันลงชื่อ หนึ่งร้อยสิบห้า คนออกแถลงการเห็นว่ามตินี้มีความไม่ถูกต้องตามหลักกฎหมายหลายประการเป็นการสร้างบรรทัดฐานที่ผิดพลาดของรัฐสภามติของรัฐสภาในวันดังกล่าวนั้นที่ให้ข้อบังคับการประชุมรัฐสภาใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญเป็นการเอาการเมืองมาอยู่เหนือหลักกฎหมายและขัดต่อรัฐธรรมนูญอันเป็นกฎหมายสูงสุดพร้อมขอเรียกร้องให้รัฐสภายกเลิกมตินี้ หาไม่แล้วการเรียนการสอนนิติศาสตร์เรื่องลำดับชั้นของกฎหมาย และหลักการปกครองโดยกฎหมายที่มีหลักรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดยากที่จะดำเนินการโดยปกติต่อไปได้การพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญจึงมีความหมายและกำหนดทิศทางเกี่ยวกับการเลือกนายกรัฐมนตรีไว้เป็นบรรทัดฐานแต่ถ้าหากศาลไม่รับพิจารณาวินิจฉัยรัฐสภาก็ต้องหาทางออกร่วมกันให้ชัดเจนต่อกรณีดังกล่าวที่หลายฝ่ายไม่เห็นด้วย ความคืบหน้าล่าสุดพรเพชรนัดประชุมวุฒิสภาเจ็ดสิงหาคมพิจารณาวาระด่วนสองเรื่อง ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายพรเพชรวิชิตชลชัยประธานวุฒิสภาออกหนังสือนัดประชุมวุฒิสภาครั้งที่เจ็ดสามัญประจำปีครั้งที่หนึ่งในวันที่เจ็ดสิงหาคมนี้โดยมีวาระเรื่องด่วนให้พิจารณาที่สำคัญสองเรื่องให้ความเห็นชอบกรรมการในองค์กรอิสระจำนวนสองคนคือนายพจวัฒน์กนกนาคอดีตประธานศาลอุทธรณ์ ผู้ได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.แทนพลตำรวจเอกสถาพรเหลาทองปปช.เนื่องจากครบวาระดำรงตำแหน่งเก้าปีและนายชายนครชัยอดีตอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมผู้ได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.แทนนายวัชชัยเทิดเผ่าไทยกกต.ซึ่งพ้นตำแหน่งเนื่องจากอายุครบเจ็ดสิบปีในวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งบุคคลที่ถูกเสนอชื่อทั้งสองนั้นผ่านการตรวจสอบประวัติความประพฤติและพฤติกรรมทางจริยธรรมของกมธ.ที่วุฒิสภาคัดเลือกขึ้นแล้วดังนั้นจะเป็นการพิจารณารายงานของกมธ.เป็นการลับและลงคะแนนลับด้วยเช่นกัน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในกรณีของการสรรหากรรมการปปช.แทนพลตำรวจเอกสถาพรนั้น ใช้เวลาดำเนินการมากกว่าหนึ่งปีเนื่องจากการสรรหาในรอบแรกที่กรรมการสรรหาซึ่งมีประธานศาลฎีกาเป็นประธานสรรหาเสนอชื่อนายอารยะปรีชาเมตตาไม่ได้รับความเห็นชอบ ตามมติของวุฒิสภาตามมติหนึ่งสิงหาคมหกห้าดังนั้นการพิจารณาชื่อของนายพศวัตรนั้นถือเป็นครั้งที่สอง และสาเหตุที่ต้องใช้เวลาสรรหาจนถึงเสนอชื่อให้วุฒิสภาลงมติยาวนานถึงหนึ่งปีหกวันนั้น เพราะกรรมการสรรหาต้องใช้เวลาสรรหาในกระบวนการถึงสามรอบครั้งแรกเมื่อยี่สิบสามกันยายนหกห้าครั้งสองเมื่อสิบมกราคมหกหก แต่ทั้งสองครั้งนั้นปรากฏว่าไม่มีผู้ใดได้รับคะแนนเสียงเป็นจำนวนสองในสามของกรรมการสรรหาที่มีอยู่ทำให้ ต้องสรรหาใหม่เป็นรอบที่สามเมื่อ สิบสี่ มีนาคม หกหก และมติของกรรมการสรรหา เจ็ด คนใน เก้า คนที่ทำหน้าที่ลงมติให้นายพศวัตรได้รับการเสนอชื่อและส่งมาให้วุฒิสภาพิจารณาซึ่งจะเตรียมลงมติชี้ขาดในวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้ ความคืบหน้าก้าวไกลสวมบทบู๊ยื้อเกมอำนาจคอลัมน์ตรวจการบ้าน จึงต้องมาสนทนากับสายฟาดแถวหน้าอย่างวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลว่าจะแก้เกมการเมืองพลิกสถานการณ์ต่อสู้ต่อไปในสถานการณ์นี้อย่างไร โดยวิโรจน์เปิดประเด็นว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นความเห็นของคนวงนอกแต่ยืนยันว่าพรรคก้าวไกลไม่เป็นฝ่ายค้านแน่ๆตอนนี้น่ะเราเตรียมงานทุกอย่างเพื่อขับเคลื่อนสามร้อยนโยบาย แต่การเป็นรัฐบาลผสมก็ต้องมีการปรับสมดุลใหม่มีการเจรจาต่อรองทั้งในเรื่องของการขับเคลื่อนนโยบายและการจัดสรรงบประมาณเพื่อ โอบรับนโยบายของแปดพรรคในการขับเคลื่อน เพื่อประโยชน์ของประชาชนตอนนี้เรายังไม่ได้เตรียมการหารือคิดเอาไว้เลยว่าจะเป็นฝ่ายค้านส่วนจะทำอย่างไรนั้นผมคิดว่า กระบวนการในระบอบประชาธิปไตยในระบบรัฐบาลผสมก็ต้องพูดคุยกันไปเรื่อยๆแต่เดดล็อกคือสิบเดือนซึ่ง เกิดจากสวอย่างเดียวสสไม่ได้มีปัญหาถามว่าเรามีระยะเวลาอีกสิบเดือนก็พยายามไปตลอดสิบเดือนไม่ใช่รอนะครับหลายคนบอกให้รอสิบเดือนผมไม่เห็นด้วยแต่ถ้าแปดพรรคมุ่งมั่นตั้งใจมีความมุ่งมั่นตรงกันว่าสิบเดือนก็สิบเดือนฉันก็จะตั้งรัฐบาลต่อไปเจรจาต่อไป พูดคุยต่อไปเชื่อผมหรือไม่ว่า ถ้าเรานั้นมีความมุ่งมั่นตั้งใจแบบนี้มันไม่ถึงสิบเดือนแน่นอนเพราะวันเวลาที่มันผ่านมาและงวดลงไปเรื่อยๆอำนาจการต่อรองของสวลดลงอำนาจการต่อรองของแปดพรรคร่วมสูงขึ้นและเข้าใจเส้นชัยเรื่อยๆส่วนสวนับถอยหลังสู่วันสิ้นอำนาจครบสิบเดือนเมื่อไหร่ก็สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ผ่านสภาผู้แทนราษฎรโดยที่สวนั้นไม่ต้องมายุ่งผม จึงไม่รู้สึกกังวลกับเวลาที่ผ่านไปเลยยิ่งเวลาผ่านไปความได้เปรียบอยู่ที่ฝั่งสสหรือสภาล่างพิธาให้สัมภาษณ์ ซี เอ็น เอ็น ฝากถึงผู้สนับสนุนเราจะชนะอย่างแน่นอนแม้จะไม่ใช่ในทันที พิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลได้ให้สัมภาษณ์กับคริสเตียนอมันปูนักข่าวอาวุโสของสถานีโทรทัศน์ ซี เอ็น เอ็น เมื่อคืนนี้โดย ซี เอ็น เอ็น นั้นได้รายงานสถานการณ์ทางการเมืองในประเทศไทยที่กำลังคุกรุ่นในขณะนี้หลังจากที่พรรคก้าวไกลสามารถกวาดที่นั่งสสไปได้มากที่สุดในการเลือกตั้งที่จัดขึ้นเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาแต่กลับไม่สามารถเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลได้ อมันปูกล่าวถึงสถานการณ์อันร้อนแรงในไทยว่าขณะนี้บรรดาผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกลได้ลงถนนประท้วงต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขณะที่อนาคตยังยากที่จะคาดเดาพร้อมถามพิธาเกี่ยวกับแนวคิดของคนรุ่นใหม่ รวมถึงความต้องการของพวกเขาที่อยากเห็นการปฏิรูปใหม่ๆโดยกล่าวว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับบรรดาผู้สนับสนุนของคุณบรรดาผู้ที่กำลังประท้วงอยู่ตามท้องถนนรวมถึงแนวคิดด้านของประชาธิปไตยในประเทศไทยในเมื่อคนที่ชนะการเลือกตั้งกลับถูกขัดขวางไม่ให้นั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีพิธาตอบว่าผมคิดว่าสิ่งที่ผู้ประท้วงกำลังเรียกร้องในตอนนี้ก็คือในระบอบประชาธิปไตยทั่วไปนั้นที่ดำเนินไปตามกลไกตามปกติผู้ใดก็ตามที่ชนะการเลือกตั้งควรจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีโดยมีทั้งอำนาจและความชอบธรรมในการเป็นผู้นำประเทศ อย่างไรก็ตามสำหรับสถานการณ์ปัจจุบันในไทย ผมขออธิบายบริบทให้ผู้ชมได้เข้าใจก่อนว่ามันเป็นการปะทะกันทางการเมืองระหว่างผู้ที่ได้รับการเลือกตั้งมาและผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งมาพิธาอธิบายเสริมอีกว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นกลุ่มที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนซึ่งตรงนี้พรรคของเขาก็ชนะในการเลือกตั้งในครั้งนี้ เป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนสมาชิกวุฒิสภานั้นมาจากการแต่งตั้งของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.หลังจากที่มีการทำรัฐประหารดังนั้น ในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี ควรจะเป็นที่ต้องได้รับความเห็นชอบจากทั้งเจ้าหน้าที่ที่ได้รับการเลือกตั้งมาและเจ้าหน้าที่ที่ได้รับการแต่งตั้งมานี่คือสภาพภูมิทัศน์ของการเมืองไทยแบบย่อๆต่อมาอมันปูได้สอบถามเกี่ยวกับ ปมการถือหุ้นสื่อว่าที่ไปที่มามีอย่างไรซึ่งพิธาก็ได้ชี้แจงว่าความจริงแล้วเขาไม่ได้ถือหุ้นดังกล่าวแต่เป็นหุ้นของบิดาที่เสียชีวิตไปแล้วและหุ้นที่ว่านี้ก็เป็นบริษัทสื่อที่ปิดกิจการไปแล้วเมื่อ สิบเจ็ด ปีก่อนหรือสถานีโทรทัศน์ ไอ ที วี ที่คนไทยรู้จักกันดี ในฐานะผู้จัดการมรดกผมไม่มีทางได้รับผลประโยชน์ทางการเมืองใดๆจากการถือหุ้นเหล่านี้ แต่บังเอิญคดีของผมถูกตัดสินก่อนการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในรัฐสภาเพียงสองชั่วโมงนั่นเป็นความบังเอิญและทำให้เกิดข้อกังขาจากทั้งสื่อไทยและสื่อต่างประเทศที่ติดตามการเมืองไทยอย่างใกล้ชิด อมันปูถามต่อไปอีกว่าจากสถานการณ์ที่กล่าวมาทั้งหมดนั้นมีการตั้งข้อสังเกตว่าพิธาอาจจะไม่ได้ชวดแค่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแต่ข้อกล่าวหาดังกล่าวอาจทำให้พิธาไม่มีโอกาสแม้แต่จะดำรงตำแหน่งในรัฐสภาอีกต่อไปพิธาสามารถเอาชนะกรณีนี้ได้หรือไม่พิธาฟื้นฟูเส้นทางอาชีพทางการเมืองอีกครั้งหนึ่ง พิธากล่าวว่า เขามองว่าการเสนอชื่อเขาเป็นนายกรัฐมนตรียังคงมีความเป็นไปได้ ส่วนคำถามที่เขาสามารถทำอะไรเพื่อต่อสู้ได้บ้างนั้น เขาคิดว่าอย่างน้อยที่สุดเขาควรจะมีสิทธิ์ในการอุทธรณ์ สิทธิในการโต้แย้ง และสิทธิที่จะบอกเล่าเรื่องราวต่างๆ จากแง่มุมของตัวเอง แต่ปัจจุบันเขายังไม่ได้รับโอกาสเหล่านั้น